ครับ เอาไมคโครขึ้นมาจอดแล้ว ไอ้หม้อลมมันรูด ไอ้เฟืองตูดไดนะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างแอร์ติดดินนะครับ วันนี้เราจะมาทำแอร์ HITACHI Ex120-3 นะครับ หลังจากที่เราถอดไป วันนี้เราจะมาติดตั้ง คันนี้คอมแอร์น็อกนะครับ ระบบน็อกแผงตัน คือคนขับไม่ค่อยได้ดูแลระบบดีเท่าที่ควรนะครับ แผงตันไปย้อนดูได้นะครับ ในคลิปที่แล้วมีทั้งคลิปถอดประกอบคอมแอร์แล้วก็คลิปล้างคอยเย็นคอยร้อนนะครับ ตรงนี้ก็ฝนตก ดูสภาพ ทางก็จะเละนิดนึงนะครับ วิ่งยังไม่ได้กำลังลองวิ่งอยู่ วิ่งลำบากนิดนึง ครับ 5 โมงกว่าแล้วครับ กำลังอัดลมเช็ครั่วแล้วก็ทำสุญญากาศแล้วครับแว็กทำสุญญากาศแล้วเขาเรียกนี่เครื่องแว็กครับทำสุญญากาศแล้ว แล้วก็ช่างกำลังเก็บสายเก็บงานเก็บสายไฟอยู่นะครับคอมแอร์ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จัดระบบไฟใหม่แก้ไขระบบไฟใหม่นิดนึงนะครับทำมาเกือบดีแล้วครับแต่ว่าต้องแก้ไขเพิ่มเติมอีกนิดนึง ตู้แอร์ก็ประกอบกลับไปเรียบร้อยแล้ว นี่ เหลือลองระบบครับ อีกสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวได้ลอง นี่นะครับ แผงติดตั้งกลับเข้าไปแล้วนะครับ ช่างกำลังเก็บงานอยู่
มีกันด้วย
ก็แว็กใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลองระบบแล้ว นี่คอมแอร์ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ลำบากนิดนึงครับ จนไม่มีเวลาถ่ายเลยครับวันนี้ กว่าจะจบ ครับ เดี๋ยวติดตามดูกันครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไดเออร์มิเนียมลูกยาวนะครับ ตัวเดียวกันกับของเดก้า แล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือสวิตช์ pressure สวิตช์แรงดันน้ำยาแอร์ เอาไว้ตัดการทำงานตอนถ้าน้ำยาแอร์ขาดแรงดันไม่ถึงก็จะตัดการทำงานนะครับ แล้วก็ถ้าแรงดันเกิน ร้อนเกินนะครับ พัดลมระบายไม่ได้ หรือว่าพูดง่ายๆ คือแรงดันน้ำยาเกินอ่ะ ก็คือจะตัดการทำงานเหมือนกันนะครับ เป็นคอมแอร์ 11 13P นะครับ ตัวนี้เป็นคอมนิปปอนเบอร์ 13 ตัวเดียวกันกับของฮิโนเมกา อันนี้นะครับ ลองระบบแล้วนะครับ นี่ คอมแอร์ทำงานนะครับ พัดลมก็ทำงานแล้ว ลองเครื่องแล้ว อันนี้นะครับ ก็แว็กเติมน้ำยาแล้วก็ลองระบบเสร็จแล้วนะครับ ตัดต่อปกติแล้ว นี่ พัดลมตัดแล้วนี่ ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามไว้ครับ จะได้ดูคันต่อไปด้วยกัน สรุปอาการเสียคันนี้นะครับ ก็คือแผงระบายความร้อนแอร์ตันนะครับ ทำให้เกิดความร้อนสะสมแล้วก็คอมแอร์น็อกนะครับ